นะครับการซื้อขายสินค้าหรือบริการทางอินเทอร์เน็ต นะครับทาง Facebook ทางแพลตฟอร์มต่างๆนั้นอย่าลืมนะครับตอนนี้มีกฎหมายแล้วนะครับต้องแจ้งราคาเลยนะครับไม่ใช่ inbox เข้าไปถาม นะหรือส่งข้อความเข้าไปถามนะครับถ้าแบบนั้นโดนปรับ หนึ่งหมื่น ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นการซื้อขายสินค้าหรือบริการนั้นนะครับต้องชัดเจนแล้วก็นะครับ ถ้าสินค้าหรือบริการไหนที่มันดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเราก็อย่า อย่าไปใช้บริการอันนี้คือเรื่องแรกก็ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายกันก่อนนะครับก่อนที่จะไป นะครับ เรื่องเรื่องอื่นต่อนะครับ นะฮะ นะครับเรื่องต่อไปก็ตอนนี้ก็สถานการณ์การบ้านการเมืองมันก็ยังรุนแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับขนาดสินค้าของพวก คณะก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยขายใน Shopee เนี่ย นะครับเป็นแหล่งขายสินค้าชั้นเยี่ยมเลยเนี่ยก็ก็มีปัญหานะครับไม่ไม่ไม่ยอมให้มีการขาย <coughs> เสื้อเสื้อผลิตภัณฑ์อะไรของคณะก้าวหน้าตามที่เป็นข่าวนะฮะนะก็แสดงให้เห็นว่าการเมืองนี่มันก็ลามเข้าไปทุกส่วน ลามลามเข้าไปถึงเรื่องธุรกิจ นะครับสินคงสินค้าก็ขายไม่ได้ นะครับนะสินค้าก็ขายไม่ได้อันนี้ก็ ก็แสดงว่าการเมืองเข้าไปถึงธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นคณะก้าวหน้าถ้าอยากจะขายเสื้อขายผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมก็คงจะต้อง ไปหาแอปพลิเคชันอื่นนะถ้าเกิด Shopee เขา ไม่ให้ขายนะฮะแต่ก็แปลกตรงที่ว่าไทยภักดีทำไมขายได้อันนี้ก็เออก็ก็แปลกนะ นะเราก็ไม่รู้ว่า Shopee เขาเป็นกลางทางการเมืองหรือเปล่า นะครับนะก็ว่ากันไปนะฮะ นะครับใครที่ชอบเรื่องการเมืองก็ต้องทำใจต้องทำใจได้ นะครับนะก็ต้องทำใจได้นะครับเพราะเรื่องการเมืองมันต้องมีฝักมีฝ่ายเหมือนผมเนี่ย นะผมเชียร์ นักเรียนนักศึกษาชูสามนิ้ว นะครับผมเนี่ยเป็นคนชูสามนิ้วเนี่ยนะฮะผมเองก็ยังคงเหมือนเดิม นะใครชอบใครรักผมนี่เป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ นะบางคนก็ชอบผมบางคนไม่ชอบผมผมไม่ได้ ซีเรียสอะไรเลยนะครับเพราะว่า นะฮะการที่เรามาแสดงที่ความคิดเห็นทางการเมืองนั้นเราก็ ชัดเจน ว่าเราจะชอบฝ่ายไหนอย่างไร นะครับก็ยอมรับได้นะครับในทุกๆเรื่อง นะครับอันนี้ก็กราบเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับว่าก็ฝาก Shopee ด้วยนะครับน่าจะให้ความเป็นธรรม กับผลิตภัณฑ์ ของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลฝ่ายค้านก็น่าจะนะให้ความเป็นธรรม กับทุกฝ่ายอย่างเต็มที่ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่เรื่องทางด้านการบ้านการเมืองนะครับอะไรที่น่าสนใจผมก็จะนำมา เล่าเล่าสู่กันฟังนะครับอืมนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อ่านะครับมีหลายๆเรื่องนะครับเช้านี้ก็ยังมี หลายเรื่องหลายราวนะครับนะครับช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็สะดวกนะ นะคนไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์ก็สบายใจไม่มีด่าน เพราะว่านโยบายของท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นั้นนะครับยกเลิกการตั้งด่านไปชั่วคราว นะครับเพราะฉะนั้นพวกขี้มงขี้เมาไปไหนก็สบายใจ นะสบายใจคือไม่มีด่าน นะครับด่านไม่มีนะครับก็สบายใจเมื่อคืนนี้ผมก็ไป นั่งดื่มกับ พรรคพวก ก็หลายคนอยู่นะฮะนะครับที่ร้านอะไรซีซีอะไรจำไม่ได้นะแถวแถวปากเกร็ดนนทบุรี นะก็ไปเจอ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ครับโต๊ะใหญ่เลยเป็นนักธุรกิจหมดเลยครับนักธุรกิจค้าไม้นักธุรกิจค้าเหล็ก นะนั่งกินเสร็จเขาเลยบอกว่าโอ้โหมื้อนี้เลี้ยงให้อาจารย์เนี่ย ก็หลายพันอยู่นะครับก็กราบขอบพระคุณมากครับจริงๆผมไม่ชอบกินฟรีนะฮะแต่ว่านะครับ นะ เอฟ ซี บอกยังไงมื้อนี้ขอ นะครับก็ เอฟ ซี ก็มาจ่ายให้นะครับก็กราบขอบพระคุณครับ นะครับนะ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ติดตามผมอย่างต่อเนื่อง นะครับนะแล้วก็เข้าใจอะไรต่างๆของผมนะฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้ก็ไปนั่งดื่มนั่งอะไรกันนะครับนะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราก็ว่าไปนะฮะ เอ่อนอกจากนั้นเรื่องราวที่ เอฟ ซี ถามถามกันมาก็จะเป็นเรื่อง นะครับอืม มีเรื่องอะไรครับ นะครับเดี๋ยวเอาเรื่องที่สำคัญสำคัญกันก่อนนะ นะครับก็คือเรื่องเป็นหนี้เป็นสินนี่แหละครับ นะเยอะมากเลยนะครับได้รับหมายศาลจะทำอย่างไรคดีเป็นหนี้เป็นสินนี่เยอะนะได้รับหมายศาลเนี่ยคืออย่างนี้ เวลาเราเป็นหนี้เป็นสินไม่ว่าหนี้บัตรเครดิตนะครับหรือว่าหนี้อะไรต่างๆหนี้เงินกู้เช่าซื้อค้ำประกันเนี่ยเราได้รับหมายศาลเนี่ยเราจะไปศาลหรือไม่ไปก็ได้ หลายคนรู้สึกวิตกกังวลไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เพราะว่าคดีเกี่ยวกับเรื่องกู้หนี้ยืมสินเนี่ยมันเป็นคดีผู้บริโภคเป็นคดีทางแพ่งท่านจะไปศาลก็ได้ไม่ไปศาลก็ได้ นะคำถามต่อมาถามทุกวันครับผมก็ตอบทุกวันครับ ต้องติดคุกติดตารางไหม นะอ่าต้องติดคุกติดตารางไหมก็บอกนะครับว่าคดีแพ่งไม่มีการติดคุกติดตาราง นะครับไม่ต้องกลัวครับ นะยกเว้นอย่างเดียวคุณเอารถเข้าไปขายรถเช่าซื้อเนี่ยเอาไปขายดาวขายอะไรแล้วอันเนี้ยอย่างเงี้ยเอาไปจำนำเงี้ยอาจจะติดคุกติดตาราง นะเราก็พูดกันทุกวันนะฮะเรื่องต่อไปก็ผู้ค้ำประกัน นะนะครับถ้าเกิดลูกหนี้ไม่จ่ายเราก็ต้องรับผิดนะครับทางแก้ของผู้ค้ำประกันคืออะไรครับ นะทางแก้คืออะไรครับก็ต้องไปใช้หนี้แทน พอใช้หนี้แทนเรียบร้อยก็ทำอะไรครับก็ไปฟ้องไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกหนี้ก็จะไม่ค่อยมีทรัพย์สินอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปค้ำประกันให้ใคร นะนะครับรวมถึงอย่าไปกู้เงินให้ใครด้วยอย่าไปค้ำประกันให้ใครอย่าไปออกรถให้ใครอย่าไปซื้อบ้านแทนใครอย่าให้ใครยืมเครดิต นะหรือเช่าเครดิต นะครับ ก็อย่างเมื่อวานนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ นะตั้งบริษัทเอาคนขับรถไปเป็นกรรมการ หลังจากนั้นก็ไปหลอกกู้ยืมเงินมีประชาชนหลงเชื่อหลายล้าน นะครับนะไปเอาคนขับรถมาเป็น เขาเรียกอะไรกรรมการบริษัทแต่เจ้าของตัวจริงไม่มีชื่ออยู่เบื้องหลังเดี๋ยวนี้สังคมนี่สิบแปดมงกุฎมันเยอะก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนไว้นะครับนะในยามเช้าเนี่ยนะครับ นะครับเรื่องต่อไปที่พี่น้องประชาชนถามกันมาเยอะก็คือเรื่องอะไรฮะเรื่องแรงงานครับ นะช่วงนี้ก็มีการเขาเรียกอะไรเลิกจ้างกันเยอะ นะครับ นะเลิกจ้างกันเยอะเลิกจ้างมีหลายแบบนะครับถ้าเลิกจ้างเพราะโรงงานเขาเจ๊งอันนี้ท่านก็ได้ค่าชดเชยบอกกล่าวล่วงหน้าไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลิกจ้าง เพราะเขาไม่อยากจ้าง เขาไม่ได้เจ๊งอันนี้ต้องจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมมันมีสองกรณีนะครับ นะอ่ามันมีสองกรณี นะครับเข้าใจนะฮะนะครับนะฮะเอ่อถ้าเกิดว่าเลิกจ้างเพราะโรงงานเจ๊ง นะครับนะอันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าอ่าทดแทนจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม นะครับเพราะนั้นก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนยามเช้ากันก่อน นะครับว่าจะได้รู้เรื่องรู้ราวกันต่อไปนะครับนะนะครับเราให้ความรู้กันก่อนนะครับนะครับอืมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืมอืม นะครับนอกจากนั้นที่ถามกันเยอะๆก็คือยึดรถที่ยึดรถที่เช่าซื้อขายทอดตลาด นะเอ่อนะครับก่อนจะขายทอดตลาดต้องแจ้งผู้ค้ำประกันนะครับอันนี้ก็กฎหมายก็บังคับแล้วก็มีคำพิพากษาฎีกานะครับที่ สี่เก้าเก้าแปดทับหกสอง เป็นฎีกาใหม่นะฮะ นะครับก็หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับ แล้วก็คดีของ ผอ.สวนสัตว์ นะครับที่มีการยิง สัตวผอ.สวนสัตว์ที่โดนสัตวแพทย์ยิงตาย นะครับเรื่องการตรวจสอบการทุจริต นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วสรุปแล้วเนี่ยมีการทุจริตจริงหรือไม่ การส่งสั่งยงสั่งย้ายเป็นธรรมหรือไม่นะครับอันนี้ก็ตามกันต่อไปนะครับเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะฮะ